กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านกันในยามค่ำคืนครับผมครับ กราบสวัสดี กันกับค่ำคืนที่มีสายฝนโปรยปลายของวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม 2564 ครับผมครับ คลิปนี้ เป็นสูตรเด่นล่าง เน้นหลักหน่วยนะครับ สูตรนี้ก็เดิน มาแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 งวดรวดนะครับ สูตรนี้เดินมาแล้ว 11 งวดรวดนะครับผม เข้าหลักหน่วยนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะฮะ เข้า หลักหน่วยล่างนี่ 8 งวดนะครับ แล้วก็เข้าหลัก 10 3 งวดนะครับ ก็เลยกลายเป็น ที่มาของคำว่าสูตรเด่นล่าง เน้นหลักหน่วยนะครับ สูตรเราใช้หลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ครั้งที่ 2 บวกร้อยครั้งที่ 4 นะฮะ สูตรนี้งวดที่ผ่านมา ไม่ได้ลงฮะ ไม่ได้ลง 2 งวดเลย บางทีผมก็ลืมไปฮะสูตรคือสูตรเยอะนะฮะ บางทีก็ลืมไปนะครับ ต้องกราบขออภัยนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครับ อย่างงวดที่ออก 29 นะฮะ ย้อนไปนิดนึงนะฮะ งวดที่ออก 17 นะฮะ 17 นี่ หลักหน่วยบนคือเลข 2 นะฮะ หลักหน่วยบนคือเลข 2 1ไม่ใช่ 14 17 17 17 งวดที่ออก 17เอา 2 งวดที่ผ่านมาดีกว่าครับ <coughs> I love you 17งวดที่ออก 17 นะฮะ ไป29สันดอก อะไรนี่ 17 ล่าง หลักหน่วย <coughs> หลักหน่วยบนนะฮะ ก็คือเลข1นะฮะ ใช่ ออกสูตรนี้ ออกงวดนี้ก็เรียกงวดนี้มาทำงวดนี้ใช่ โอ้ ไม่ได้ทำภาคใหญ่ลืมข่าวลืมไปฮะ <coughs> หลักหน่วยบนนะฮะก็คือเลข1นะฮะ เลข1หลัก10ครั้งที่2หลัก10ครั้งที่2ก็คือ เลข0นะครับหลัก10ครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่4หลักร้อยครั้งที่4ก็คือเลข6นะครับ ก็คือ1บวก0บวก6 1บวก0บวก6นะฮะ ได้7เป็น8เป็น9นะฮะ งวดต่อมาออก29นะครับนี่29พอ29แล้วหลักหน่วยบนก็คือ เลข7นะฮะ หลัก10ครั้งที่2ก็คือเลข7นะครับ แล้วก็ หลักร้อยครั้งที่4ก็คือเลข4นะครับก็คือ7บวก7บวก4นะครับ <coughs> 7บวก7บวก4เท่ากับ18นะฮะ8ก็ได้8 9 0งวดต่อมาออก70ก็เข้าที่เลข0นะฮะอ่ะ แล้วทีนี้ <coughs> I love you หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนก็คือเลข5นะครับงวดที่ผ่านมาเลข5บวกหลัก10ครั้งที่2นะฮะหลัก10ครั้งที่2ก็คือเลข5นะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้คิดนะฮะก็มาคิดพร้อมกันกับพี่น้องนะฮะ หลักร้อยครั้งที่4ก็คือเลข9ครับ นี่นะครับหน่วยบน ก็คือเลข5นะครับ หลัก10ครั้งที่2ก็คือเลข5นะครับ หลักร้อยครั้งที่4ก็คือเลข9นะครับรวมกันได้9นะครับ9 0 1 <coughs> ขออภัยครับ สูตรนี้ชน อันนี้ชนหลัก10นะฮะ ชนสูตรหลัก10นะฮะ อันนี้ก็ชนสูตรหลักหน่วยนะฮะก็เป็นแค่สูตรนะครับ อันนี้ชนสูตรหลัก10ชนสูตรหลัก10อันนี้ชนสูตรหลักหน่วย แล้ว91ก็มีนะฮะ คือในสูตร91ก็มีนะฮะสูตร2ตัวล่างนะครับ ก็ขอฝากช่องครับผมครับช่อง สัญญานักแสวงโชคครับผมครับก็ขอฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับ ค่ายอื่นๆนะครับเนาะ ก็ขอ กับขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามกันอยู่เนาะครับเนาะ กับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ เอาคำเตือนครับผมครับ คำเตือน คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องนะครับผมครับ แต่ว่าสถิติของเขาก็เดินมาอย่างสวยงามนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 งวดรวดครับผมครับ <coughs> I love you โอ้อากาศเย็นฝนก็ตก แล้วก็พบเจอกันคลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ